สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่พัทยากันครับ <laughs> ว่างจะทำคลิปลำโพงแล้วก็มันท่องเที่ยวพัทยากันบ้างขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวตอนนี้ แล้วมอเตอร์ไซค์มาเที่ยวครับวันนี้มันเป็นวันที่สองไม่ใช่ที่สองนี่วันที่ยี่สิบแปดครับของเดือนสอง ก็คือยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ครับ ก็เนี่ย ก็ลองดูครับ คนน้อยอยู่ครับเล่นน้ำได้สบายนะครับมันจะมีเขาจะมีพื้นที่ที่เป็นแบบว่า กั้นไว้ให้ลงเล่นน้ำบริเวณนู้นครับ รถรถก็จอดกันเต็มข้างทางอยู่เลย ก็พอเล่นได้ครับเต็นท์ไอ้ ไอ้เก้าอี้ชายหาดก็เต็มเลย <laughs> ถ้าเราจะมาหาที่ ที่อะไรวะที่นั่งเองก็คงต้องมาที่โล่งๆประมาณนี้ครับ ก็ฝนตกมันก็เอาทรายลงไปเยอะครับทรายตรงนี้เขาเอามาถมใหม่นะครับน่าจะถมเมื่อประมาณปีที่แล้วปีสองปีนั่นแหละ เนี่ย ทรายมันก็เลยมีหาดทรายปกติมันจะซุดอย่างเงี้ย นี่ <laughs> คือเขาต้องถมเรื่อยๆครับทรายตรงนี้เนี่ยตรงนี้มันซุดถ้าน้ำมันขึ้นมาถึงมันก็คงซุดไป ก็มาเที่ยวกันได้ครับเดี๋ยวค่อยดูบรรยากาศมืดๆกันอีกรอบหนึ่ง นี่ครับคนก็พอประมาณนะครับมาเล่นได้เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อนว่าน้ำใสหรือเปล่า มีขยะเล็กน้อยครับน้ำไม่ได้ใสมากครับ น้ำออกจะเขียวๆเล็กน้อยแต่ว่าก็พอพอใสอยู่พอประมาณ แต่เขาบอกมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันจะใสมากมันจะใสปกติละ เฮ้ยตรงนี้มีคนเล่นว่าวด้วยนี่ครับมีว่าวด้วยอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ โน่นโน่นโน่นมองแทบไม่ค่อยเห็น ว่าวใครก็ไม่รู้ ไปเราเดิน เดินดูกันต่อ ลมลมแรงดีครับมาตอนกลางวันได้ดำแน่นี่เย็นแล้ว ไม่ค่อยมีฝรั่งเลยครับฝรั่งหายากมากเลยเพราะว่าใครมาช่วงนี้โดนกักตัวใครจะมาต้องเสียเงินค่ากักตัวอีก ก็มีแต่คนไทยครับ นี่ครับเจ็ตสกีอะไรก็ยังมีปกติ โรงแรมก็น่าจะไม่แพงครับช่วงนี้ โรงแรมถูกครับ จริงๆมันก็น่ามาเที่ยวนะคนไม่ได้เยอะอะไรเลย ตอนแรกดูข่าวว่าบางแสนนะคนเยอะ ที่บางแสนนะคนเยอะแต่พัทยายังไม่เยอะเท่าไหร่ หรือว่ามันเป็นวันอาทิตย์แล้วก็ไม่รู้นะครับมันถึงไม่ค่อยเยอะ ไปเดี๋ยวเราเดินไปกันเรื่อยๆกัน ไปไป ที่จริงมันก็มีงานเรื่อยๆนะครับที่พัทยาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตพวกฟรีคอนเสิร์ตพัทยา festival งานพลุนานาชาติมันก็จัดมาตลอดนะ มันก็ไม่ได้หยุดจัดเลยคนก็เยอะนะผมเคยมาอยู่ นี่ครับมันจะมีจุดที่ลงเล่นน้ำได้เนี่ยเขาจะกั้นไว้ อันนี้คือข้างนอกจริงๆเขา เขาไม่ค่อยแนะนำให้เล่นข้างนอก เขาจะให้เล่นข้างในนี้ เพราะว่ามันจะมันจะแบ่งโซนกันไว้ นี่มีเจ็ตสกีอะไรกันอยู่ได้ยินเสียงไหมเดี๋ยวซูมให้ดู เจ็ตสกีก็ยังพอมีเล่นอยู่ใช่ไหม แต่ลมแรงครับ ไปไปกันต่อ เดี๋ยวว่าจะไปจอมเทียนดูบ้างหาดจอมเทียนคนมันจะน้อยกว่านี้ครับ เออมันจะมี Walking Street อีกที่หนึ่งที่เขาทำป้ายใหม่ สงสัยต้องพาไปดูกันหน่อยแล้ว ไม่รู้จะพาไปดูได้หรือเปล่าเพราะว่ามัน ต้องไปสุดหาดทางนู้นนู่นทางนู้นนู่นแหละ นู่นแหละต้องไปทางนู้นเดี๋ยวต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปดู โอเคสำหรับบริเวณจุดนี้พัทยาก็คงมีเท่านี้ก่อนเดี๋ยวถ้าผมไปถ่ายทำอีกที่หนึ่งเดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยลงคลิปเพิ่มเติมแล้วกัน สำหรับแค่นี้คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ มีคนมาวิ่งด้วยเดี๋ยวให้ดู เห็นไหมมีคนวิ่งด้วย ก็มีคนมาวิ่งออกกำลังกายกันอยู่นะ เพราะว่าลมมันเย็นดีแล้วก็คนไม่เยอะเท่าไหร่เหมาะสำหรับวิ่งออกกำลังกายได้อยู่ แต่ถ้าจะมาวิ่งในทรายเนี่ยเหนื่อยแน่ โอเคครับลากันวิวท้องทะเลในช่วงยามเย็นประมาณห้าโมงเย็นแค่นี้ครับสวัสดี